เอาสีอื่นสีอื่นสีอื่นเออสีอื่นสิ
สีแดงใส่แล้วเขารู้ว่าเป็นลาวหรอก
อ้าว สีขาวอ๋อ
ถ้าอยากได้ตัวนี้ไปเอาตอนเราเลิกแล้ว
ครับ เออ อ่ะสนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะก็เป็น
สีแดงไม่มีสีแดงไม่มีสีแดง
คอนเสิร์ตใหญ่
โอเค
ไม่มี
อ่าคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะมีไหมมีไหม
มีสีฟ้าก็ได้
สีฟ้าก็ได้สีอะไรก็ได้มา
เออ
เอออ่ะมาไซส์อะไรไซส์อะไร
คนละตัวเอามาเลยมาเลย
ไซส์อะไรเอาไปเอาไปแบ่งกันใส่คนละวันเอาไป
มา เอาตัวเดียวแล้วจะแบ่งกันยังไงครับในห้าง
อ่ะ
อ้าว
อ่ะอีกคนเอาแขนซ้ายคนแขนขวาลำตัวแล้วก็คอไป
อ่า
เอาดูว่าผมว่านะแม่ได้ใส่ใหญ่สุดแล้วนั่นน่ะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
ดูไซส์เอา
ดูไซส์เอาเอง เสร็จเห็นไหม เอ็กซ์ แอล เสร็จคนเดียว
เฮ้ยแล้วแล้วเนี่ย
เออ
คนนี้ไม่ได้จะ สอง เอ็กซ์
วาย
ถ้าแม่กูนี่นะ ถ้าใส่ปุ๊บเป็นชุดคลุมท้องเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็พูดแหม
ถ้ามีเสื้อตัวไหนใส่แล้วมันสามารถเพิ่มความสูงได้ผมแจกเลยครับผม
ตาเปียกก็ว่าพี่ก็เป็นคนแคระด้วย
เนี่ย คนหุ่นอย่างเงี้ยนะ
นะ
ทายได้เลยว่ามีความต้องการสูง
เออ ทำไมอ่ะ
อ่าก็มึงดูตัวเขาเลย
ต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการความสูง
เออ นะอ้าวเดี๋ยวคอนเสิร์ตของเราก็ต่อจากนี้นะฮะเอานะเป็นพิธีการนิดนึงครับคุณเปี๊ยก
อ่าฮะ
สวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับพวกเราทีมงานตลกนะครับ
ครับ
เปียกข้าวปุ้น by กะฉ่อน
เปี๊ยกขบุญนะฮะ
นายห้างวิทย์วัฒน์อรุณแล้วก็คือวันเกิดไม่ได้วันเกิดของ
ครับผม
big boss ของผมอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คือ
big boss ก็คือคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์
อ่าหรือว่า
พี่โตวัดอรุณ
ครับผม
แล้วก็ big boss อีกคนหนึ่งก็นี่พี่วิทย์วัดอรุณ
ครับผม
นะครับผมก็สองท่านนี้ก็เป็นเพื่อน love นะเออก็เปรียบเสมือนพ่อผมนี่แหละครับ
อ๋อเพียงเสมือนอะไรนะฮะ
เปรียบเสมือนพ่อผม
เขาไปล่อแม่งตั้งแต่เมื่อไหร่ มึงถึงไปเรียกเขาพ่อพ่อพ่อ
เราให้ความเคารพ
ฮะ
เราก็เปรียบเสมือนเขาเป็นเหมือนพ่อ
เอาเหรอ
ให้ความเคารพ
เอาไม่รู้อ่ะเจ๊
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับพ่อ
อ้าวแม่มึงก็โดนเหรอ
โอ้ยน้ำไส้ วันนี้เห็นมองลงไปแขกผู้เกียรติก็ใส่เสื้อสีฟ้า
เพราะ
ผมแล้วก็ผู้ใหญ่อีกส่วนหนึ่ง
เพราะว่า
อ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะ
ครับครับ
ท่านพิทักษ์อบสุวรรณ
โอ
ครับผม้
นายนาย
อธิบดีอัยการศาลตอนนี้อยู่ได้ข่าวว่าย้ายไปอยู่อาญาแล้ว
โอ
สาร้ยาสารยา
แล้วก็พลตรีโกศลชูใจ
นี่ครับผม
อ่านี่ก็เสโก้
เตโก้
มาจากกรุงเทพเลยนะฮะ
มาแต่ยศมาเลย
ครับผม
นะอ่าก็มาเพื่อเป็นเกียรติในงานนี้
อ่
ครับผม
นะครับผม
า
ขอบคุณอาหารการกินด้านซ้ายมือด้วย
ซีฟู้ดหมดหรือยังส่งเสียงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยถามว่าหมดอย่างพอดีแวว
ซีฟู้ดกับพวกซีฟู้ดออกมาเต้นอยู่เมื่อกี้นี้
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ยัง
ยัง
อ้าวกุ้งเผานะครับปลาหมึกเผา
ครับผมเยอะแยะเลยนะ
เออ
เยอะแยะเลย
ใครเอามาฮะ
เอ้า วิวัฒน์อรุณอีกแล้วครับท่าน
อ๋อจัดไปนะฮะ
อ่า
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม